มากับข้า นายท่าน ท่านไม่ไว้ใจซิงเอ๋อหรือเจ้าคะ ตามข้ามาโดยไม่ต้องพูด เจ้าค่ะ เป็นอย่างที่คิด พอโดนกระทั่งจิตใจหน่อย ก็ไร้ความกล้าที่จะสู้หน้าเราด้วยซ้ำ ดีมาก แบบนี้ค่อยหาตัวช่วยได้หน่อย คลังโลหิตชั้นใต้ดิน นายท่านที่นี่มัน นี่คือสถานที่ที่ไปชิงหลิงถูกบ่มโอสถหมื่นพิษ และยังเป็นสถานที่สุดท้ายตัวเอกอย่างเซียวเฉินจะมาประชันกับจอมมาร ปาฉางอวี่ต้องการจะชิงพลังมารต้นกำเนิดในตัวไป๋ชิงหลิงออกไป แต่ด้วยช่วงยามวิกฤต เลือดมารในตัวไป๋ชิงหลิงที่ไหลออกมาได้ก่อตัวกันจนผสานพลังมาขึ้นมาใหม่ เลยทำให้ไป๋ชิงหลิงหลุดออกจากพันธนาการได้ ท่านเป็นใคร ไป๋ชิงหลิง ท่านคือเทพสวรรค์หรือเจ้าคะ ท่านเทพสวรรค์โปรดเมตตา ท่านพ่อกับท่านแม่ของหนูด้วยเถิดเจ้าค่ะ สัจจะแห่งธรรมะถือเป็นคติแห่งฟ้าสวรรค์ แต่ช่างน่าเศร้าที่ทวยเทพของพวกเจ้ากลับเลือกจะไม่แตะต้องเรื่องทางโลก แตกต่างจากมารอย่างเราที่ไม่เคยจะละทิ้งชีวิตของเหล่ามวลมนุษย์ มากับข้าสิ ท่านจะพาข้าไปไหน บ้านของข้า ท่านอาจารย์ ซิงเอ๋อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าอาจารย์ของเจ้ามีศัตรูมากมายเพียงใด เพียงแค่คิดจะออกไปเดินห้างเล่นก็มีศัตรูจ้องจะมาหมายปองชีวิตแล้ว แล้วเจ้าคิดหรือว่าศิษย์อย่างพวกเจ้าที่มีข้าเป็นอาจารย์จะไม่ถูกหมายหัวตามไปด้วยรึ พวกมันทุกคนล้วนอยากจะชำระแค้นกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้าทั้งนั้น และเพื่อที่จะปกป้องเจ้าแล้ว ทางออกของข้ามีไม่เพียงกี่วิธี อย่างน้อยข้าก็ได้ใช้ดวงปีศาจเงาจับตาดูพวกเจ้าไม่ให้ไปเจอภัยอันตรายอะไรได้ หากพวกเจ้าเจอภัยข้าก็แค่รีบมุ่งไปหาพวกเจ้า นี่ท่านอาจารย์ทำเพื่อพวกเรา จุดประสงค์ที่ท่านใช้ดวงตาปีศาจก็เพื่อที่จะปกป้องพวกเราหรือเจ้าคะ หลายปีมานี้ อาจารย์คงพยายามใจร้ายกับพวกเจ้าเกินไป คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเจ้าจะเกลียดข้า หากวันหนึ่งข้าตายไป พวกเจ้าก็คงมีที่หมายให้ไปพักพิงต่อ และก็คงอยู่สุขกว่าตอนนี้ หรือบางทีการที่ข้าหายไปพร้อมกับความลับนี้อาจจะดีกว่ากันนะ ในเมื่อเจ้าเองก็ตัดสินใจยอมรับกับสิ่งที่ทำไปได้แล้ว ก็ดีแล้วล่ะ ข้าเองก็ไม่หวังอะไรมากหรอก ขอเพียงแค่ซิงเอ๋อใช้ชีวิตได้มีความสุขหลังจากนี้ก็เพียงพอแล้ว นายท่านอาจารย์ ซิงเอ๋อผิดไปแล้ว ซิงเอ๋อนี่มันโง่จริงๆ ซิงเอ๋อไม่น่าไปฟังคำยุยงของคนอื่นเลย เรื่องแค่นี้ซิงเอ๋อน่าจะคิดได้ตั้งแต่เนิ่นๆ สำหรับซิงเอ๋อแล้วท่านอาจารย์คือผู้มีพระคุณที่สุดนะเจ้าคะ ซิงเอ๋อผิดไปแล้วท่านอาจารย์ให้อภัยซิงเอ๋อด้วยเถิดเจ้าค่ะ ซิงเอ๋อน่ะรักท่านอาจารย์จากก้นบึ้มหัวใจเจ้าค่ะ